สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมษประจำวันที่ 2 ถึง 8 พฤษภาคม 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับการใช้ความคิด ใช้เหตุใช้ผลนะคะ ที่ชัดเจนในการติดต่อสื่อสาร อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการถูกก๊อปปี้ผลงาน เรื่องของศัตรูคู่แข่งนะคะ หรือว่าอุปสรรคบางอย่างแบบที่มีลับลมคมในนะคะ หรือว่าทำลับหลังคุณนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ชาวเมษต้องเปิดตาให้กว้างนะคะ มองดูเรื่องของการติดต่อสื่อสารหรือการ ซื้อของนะคะ หรือว่าการที่ถูกต่อรองนะคะ ต้องให้ชัดเจน คุณเองก็ต้องอย่าเผลอนะคะ ก็พยายามมองหาข้อผิดพลาดหรือว่า ตั้งสติให้ดีนะคะ ภาพรวมเรื่องของการทำงานบางรายเกี่ยวกับการถูกก๊อปปี้ถูกเลียนแบบนะคะ หรือแม้กระทั่งถูกนินทาลับหลัง ถูกแทงข้างหลัง เรื่องของการเข้าใจผิด ถูกใส่ร้ายนินทาจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณได้ง่าย หรือว่าอยู่เฉยๆนะคะ ก็มีเรื่องของความประมาท เรื่องของการ สูญเสียทรัพย์สินนะคะ หรือว่า เกี่ยวกับอุบัติเหตุรถเฉี่ยวรถชนต่างๆ ก็ต้องระวังให้ดีนะคะ ใครที่ทำงานอยู่บางคนก็อาจจะอยากได้ตำแหน่งของคุณนะคะ หรือว่ามีการทำงานแบบเอาหน้าแข่งขันกันเกิดขึ้นนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ โชคดีที่ชาวเมษนะคะ มีเกณฑ์ได้รับโชคจากการเสี่ยงทาย หรือว่าการ เสี่ยงต่างๆนะคะ อาจจะเกิดขึ้นได้ มีข่าวเรื่องของเงินก้อนเงินมรดกให้ต้องพูดต้องเคลียร์กัน เรื่องของ การลงทุนต่างๆนะคะ ต้องเน้นพื้นฐานหรือว่าเน้นข้อมูลวิเคราะห์ให้ดีนะคะ ช่วงนี้ระวังของมีค่าสูญหายเกิดขึ้นด้วยนะคะ ในเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับช่องปากช่องฟันนะคะ ระบบกระเพาะอาหารทางเดินอาหารต่างๆ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ช่วงนี้อาจจะแอบปลื้มแอบปิ๊งนะคะ ก็ดูให้ดีว่าเขาโสดจริงไหมนะคะ หรืออาจจะมีความรักที่ยังไม่ได้บอกใครรอบข้างนะคะ เป็นความรักที่กุ้มกลิ่มอยู่นะคะ ไม่แน่ใจเท่าไหร่ หรือแอบจีบกันก็ได้นะคะ ก็เป็นไปได้ ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ สัปดาห์นี้อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของความห่างเหินนะคะ เรื่องของอุปสรรคส่วนตัวเกิดขึ้น บางคู่อาจจะมีระแวงเรื่องของมือที่3 หรือว่าเรื่องของความไม่จริงจังจริงใจบางอย่างเกิดขึ้น ก็ให้ค่อยๆพูดค่อยๆเคลียร์นะคะ ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ